รถบ้านสวยๆเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้รถสวยน็อตไม่ขยับเลย เจ้าของเดิมอยากได้7ที่นั่งเลยตัดใจขายลูกรักคันนี้มาครับ ใครหาใช้งานอยู่แนะนำคันนี้ไปเลยนะครับรายละเอียดเป็นยังไง ไปชมกันครับ ฟ้าวๆเด้อเดี๋ยวบ่ทันเด้ ก็สวัสดีครับผมฟ้าลั่นรถสวยวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ เนี่ยครับ รถบ้านสวยๆครับน็อตไม่ขยับเลยครับเดิมๆโรงงานเลยครับ เจ้าของเดิมอยากได้รถ7ที่นั่งนะครับเลยตัดใจขายลูกรักมาให้นะครับคันนี้ รถสวยมากๆครับ ฮะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันหน่อยแล้วกันครับเนี่ยฮะ ดูครับโอ้โหสีสวยๆครับ รถเดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมตะคงตะเข็บเม็ดองเม็ดดะเดิมๆโรงงานเลยครับ เนี่ยฮะบันท้ายซิงซิง ยางอะไรอยู่ครบนะครับดูนะครับมีกระบะ liner ให้นะฮะเนี่ย เม็ดอาร์ค สวยๆครับ ราคาไม่ถึง200,000ครับคันนี้ เนี่ยฮะสวยๆครับทรงขัดสีแห้งๆนะครับ เนี่ยครับ สวยมากเลย นะฮะดู เนี่ยมีจอให้ด้วยนะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ 205,000 กว่ากิโลฮะเนี่ยแคบเปิดได้นะครับ บานประตูไม่มีแกะครับไม่มีขยับเลยน็อต เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงาน แอร์เย็นเจี๊ยบครับคันนี้ ภาษี18 พฤศจิกา68นะครับเนี่ยฮะ เครื่องเดินนิ่มๆเรียบๆครับเนี่ยฮะเป็น Isuzu All New นะครับเครื่องยนต์ 2.5 ปี 2012 นะครับคันนี้ เนี่ยฮะเบาะภายในสวยๆฮะดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะครับ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับนี่ฮะห้องเครื่องใสๆเลยครับ เพจไม่มีแกะนะครับรถไม่มีขยับครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบฝาไม่มีถอดครับนี่ครับ เครื่องเดินนิ่มๆเรียบๆครับ ขับขี่ได้ทั่วไทยครับคันนี้ มา ขายราคาเงินสดนะครับคันนี้ขายถูกๆนะครับเพียง 198,000 บาทนะครับ 198,000 บาทเล่มพร้อมโอนนะครับ ใครที่สนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 080-048-9779 ฟ้าวเด้อเดี๋ยวบ่ทันเด้ ฟ้าลั่นรถสวย ขอบคุณครับ